ตอนเปิดร้านเหล้ามอมเมาเยาวชนบาปหนาขนาดไหนเอ,อ่อการค้าขายน้ำเมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระศัสดาได้ตรัสห้ามไว้ในมรรคมีองคแปดเป็นหนึ่งในมิจฉาอาชีวะอย่างหนึ่งนะซึ่งในความเป็นมิจฉาอาชีวะนั้นก็ชื่อว่าเราประพฤติมิจฉามรรคแล้วนะองบอกกัสปะสัมมาปฏิปทามีอยู่ มิจฉาปฏิปทามีอยู่นะดังนั้นสัตว์เราใดเดินไปทางมิจฉานะก็จะเข้าสู่อบายทุกติวินิบาตนรกนะดังนั้นถ้าเราเดินไปในทางสัมมามัตนะเราก็จะสามารถเข้าสู่สุติโลกสวรรค์หรือเป็นไปพร้อมเพื่อนิพานได้ดังนั้นก็อยู่ที่แต่ละคนนะที่จะเลือกเดินไปในทางถูกหรือเดินทางที่ผิดนะการหวังในการได้ มาซึ่งโพกทรัพย์ปัจจัยแต่เป็นในทางของมิจฉาแล้วนะก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรพระองค์ได้บอกสอนได้ห้ามเอาไว้ก็ให้เราพยายามเนี่ยมาเดินในทางสัมมามมกกันนะก็จะไดะ้ความเจริญและความรุ่งเรืองในชีวิตของเรา